ถึงแม้ว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ออกมาให้ข้อมูลว่าได้ใช้มาตรการทางกฎหมายดำเนินคดีกับคนที่จัดงานศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะแล้วนะคะ หลังจากที่ทำฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อปล่อยให้มีผู้ที่มาเข้าชมการชกมวยในสนามเป็นจำนวนมากทั้งๆที่เขาสั่งงดว่าไม่ให้มีผู้เข้าชมมวยแล้วนะคะ
แต่ในมุมมองของชาวบ้านก็มองว่าผู้ว่าและตำรวจน่าจะหนักใจนะครับเพราะว่ารายชื่อของคนที่จัดงานล้วนแล้วแต่เป็นข้าราชการระดับสูงครับ แม้นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจะออกมาระบุว่าผู้จัดการแข่งขันชกมวยศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะที่สนามมวยชั่วคราวตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะเมื่อคืนวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าฝ่าฝืนและขัดคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อซึ่งมีคำสั่งห้ามไม่ให้มีผู้เข้าชมมวยแต่ผู้จัดกลับฝ่าฝืนคำสั่งนะครับปล่อยให้มีผู้เข้าชมมากกว่า ห้าสิบ คนสำหรับการดำเนินคดีนั้นเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนเพราะมีการแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วแต่ทุกคนทราบดีว่าหน่วยงานใดเป็นผู้จัดนะครับด้านชาวอำเภอจะนะบอกว่าการดำเนินคดีกับผู้จัดแข่งขันชกมวยนับเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะไม่ควรให้มีการรวมกลุ่มในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แม้ว่าผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มผู้เข้าชมมวยและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้ง สองร้อยห้าสิบแปด คนจะไม่พบเชื้อก็ตาม ทั้งนี้มองว่าการเปิดทางให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีคณะผู้จัดงานตามความผิดในพรบควบคุมโรคแพร่ระบาดอาจจะสร้างความลำบากใจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและพนักงานสอบสวนนะครับหากตรวจสอบหน่วยงานและผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดมวยครั้งนี้ล้วนแต่มีรายชื่อของข้าราชการระดับสูงอยู่ด้วย ด้านนายสุรศักดิ์มณีตัวแทนชาวอำเภอจะนะบอกว่าวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปพร้อมกับทนายความเข้าไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับผู้จัดการแข่งขันชกมวยฐานความผิดฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสงขลาครับพร้อมกับจะรอดูท่าทีของจังหวัดนะครับต่อการดำเนินการในคดีนี้จากนั้นก็จะพิจารณาต่อว่าจะยื่นฟ้องต่อศาลปกครองหรือไม่ครับ